สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ช่วงนี้นะคะ หน้าฝนนะคะ มดก็เริ่มที่จะขนย้ายรังนะคะ หนีน้ำนะคะ ปัญหาก็จะมาเกิดกับเรานะคะ เพราะมดก็จะขนย้ายรังของตัวเองหรือแม้กระทั่งตัวเองนะคะ ขึ้นไปอยู่บนบ้านของเราหรือตามที่ต่างๆ บริเวณที่บ้านของเรานะคะ ยิ่งถ้าเป็นมดคันมดเหม็นนะคะ เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเลยนะคะ วันนี้ยายแมวนะคะ มีทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะ ในการป้องกันหรือไล่กำจัดมดพวกนี้นะคะ ให้ไปให้ไกลจากบ้านเรือนของเรานะคะ ด้วยวิธีง่ายๆ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ ค่ะ เราจะใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ป้องกันแล้วก็ไล่กำจัดมดนะคะ ให้ไปให้ไกลจาก ที่หรือส่วนของเรานะคะ ที่ไม่ต้องการให้มันอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ คิดว่า ใช้สารเคมี หรือว่าใช้น้ำยาต่างๆนะคะ ที่ป้องกันมดได้ แล้วกำจัดมดได้ก็ใช้เลยนะคะ แต่ทางนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะทำให้สารเคมีไม่ตกค้างด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้ำส้มสายชูที่อยู่ในครัวเรือนของเรานะคะ วิธีการใช้ไม่ยากนะคะ เราจะนำน้ำส้มสายชูตัวนี้นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ไปใส่ในขวดสเปรย์นะคะ ก็ขวดสเปรย์เล็กๆก็ได้นะคะ ตามท้องตลาดก็มีจำหน่ายนะคะ ในราคาไม่เท่าไหร่นะคะ เราก็จะนำน้ำส้มสายชูตัวนี้นะคะนำไปเทใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นแค่ขวดเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้สะดวกสบายด้วยนะคะ ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปเอาสเปรย์ขวดใหญ่ๆนะคะ ใช้ขวดเล็กๆแค่นี้ก็ได้นะคะ เราก็จะนำ น้ำส้มสายชูนะคะ ที่เราใส่ขวดสเปรย์เล็กๆนี้นะคะ ไปฉีดตามจุดต่างๆนะคะ ที่มด อยู่หรือว่าทางผ่านของมดหรือมดอาศัยอยู่นะคะ เราจะไปฉีดพ่นนะคะ ด้วยกลิ่นและกรดของน้ำส้ม ที่มีอยู่ในน้ำส้มตัวนี้นะคะ ก็สามารถไล่แล้วก็กำจัดมดให้ไปให้ไกลจากบ้านเรือนของเราได้นะคะ แต่บริเวณไหนนะคะที่มีเสื้อผ้าหรือเป็นผ้านะคะ เพื่อนๆทดลองเล็กๆน้อยๆสักจุด2จุดก่อนนะคะ ว่าเสื้อผ้าของเราจะเสียหายหรือไม่นะคะ เพราะบางทีนะคะเราฉีดไปแล้วน้ำส้มตัวนี้นะคะ อาจจะไปทำปฏิกิริยากับสีของเสื้อผ้าก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นลองเพียงแค่จุดเล็กๆก่อนก็ได้นะคะ ถ้ามันมีปัญหาเราก็เว้นไปนะคะ แต่รับรองนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ได้ผลดีมากเลยนะคะ เพราะว่าทางช่องของยายแมวพาทำนะคะ ก็ใช้วิธีนี้อยู่เป็นประจำนะคะ ในการไล่แล้วก็กำจัดมดป้องกันมด ให้ไปให้ไกลกับสิ่งของที่เราไม่ต้องการให้มันมาใกล้นะคะนี่ค่ะ ฉีดได้หมดเลยนะคะ แล้วน้ำส้มสายชูนะคะ ก็ไม่เป็นอันตรายกับตัวเราด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลยนะคะสำหรับการไล่มดด้วยวิธีนี้นะคะ ถึงจะมีกลิ่นเล็กน้อยนะคะ ก็ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่ากลิ่นพวกนี้จะไม่ติดอยู่ทนนานนะคะ มันก็จะระเหยออกไป เรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ แต่ความฤทธิ์ของน้ำส้มก็จะยังอยู่นะคะทำให้มด ไม่กล้ากลับมาที่เดิมเลยนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะ ในการไล่แล้วก็ป้องกันมดนะคะ ให้ไปให้ไกลจากพื้นที่ที่เราไม่ต้องการให้เขาอยู่นะคะ เป็นอีกหนึ่งวิธีและทางเลือกให้กับเพื่อนๆแบบง่ายๆเลยนะคะ ลองนำไปทำดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหามดมากวนใจให้น่ารำคาญนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้นำไปทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งในทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ วิธีการง่ายๆในการไล่และกำจัดมดนะคะทำเลยค่ะ